สวัสดีครับจันจันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะนานหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจันจะทำส่วนที่เหลือนะ ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จภายในคลิปเดียวหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูอย่างนี้เนาะ ในตัวงานที่จันทำนะครับ จะมีปุ่มตรงนี้อยู่ 3 ปุ่ม ก็คือจะเป็นปุ่ม go เนาะ เอาไว้กดให้กับ robot มันทำงานเนาะ แล้วก็จันจะมีหลอดไฟที่ชื่อว่า weld นะครับ ก็คือจะให้ robot มันส่งสัญญาณออกมาเหมือนกับสั่งเชื่อมเนาะ สั่ง arc จะให้ไฟตัวนี้มันติดนะครับ แล้วเวลาที่ชิ้นงานชิ้นที่เป็นสี่เหลี่ยมทำงานเสร็จอ่ะจารย์จะให้มันยิง output ออกมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่า square ละกัน ให้หลอดไฟตัวนี้ติด แล้วติดค้างไปเลยเนาะ แล้วก็พอมันเชื่อมชิ้นงานที่เป็นวงกลมเสร็จก็จะให้หลอดตัวนี้ติดนะครับ แล้วก็จะให้มันหน่วงเวลาสักนิดหนึ่งแล้วก็จะทำการดับหลอดไปเนาะ มันก็จะได้ลองใช้สัญญาณ Input Output ที่ตัวโปรแกรมของ robot ด้วยนะครับ ทีนี้ฝั่ง PLC นะครับจะให้ดูตัวนี้นิดนึง ในสัญญาณที่เป็น default ของตัวแขนกลนะครับ มันจะอยู่แถวๆสักประมาณ 70 สัญญาณแหละ ดังนั้นแปลว่ามันจะมีพื้นที่ที่มันฟรีๆแบบเอาไว้โล่งๆให้ใช้งานอะตั้งแต่แถวๆรหัสที่เป็น 10080 เป็นต้นไปอะอันเนี้ยเราเลือกใช้ได้มันไม่ชนแน่ แต่ถ้าเกิดเราไปเลือกใช้ที่มันเป็น 10,000 แถวๆสัก 4,000 10,040 10,050 อ่ะ มันมีความเสี่ยงสูงที่สัญญาณมันจะไปชนกับสัญญาณ default ของตัว robot นะครับ ดังนั้นก็โดยสรุปก็คือถ้าจะเลือกใช้สัญญาณ input output อ่ะ ให้หลบๆมาใช้แถวๆสักตั้งแต่ 80 เป็นต้นไปละกัน อ่ะ ตัวนี้จะเซตเป็น 80 เป็นสัญญาณเชื่อมนะครับ เป็นสัญญาณที่สั่ง go แหละ โอเค แล้วก็ตรงนี้ตั้งแต่ 81 82 83 เนี่ยอาจารย์ให้มันเป็นสัญญาณ output ออกมาเนาะว่ามันเชื่อมแล้วนะครับ ดังนั้นในตัว PLC อ่ะอาจารย์ก็จะทำ ladder เพิ่มประมาณนี้นะ เอาละงั้นเดี๋ยวอาจารย์เริ่มเลยแล้วกันนะครับในตัว PLC อาจารย์ไปที่โหมด write นะครับ ไปที่โหมด write จะเขียนทับมันไปเนาะ โอเคนั้นตัวนี้สิ่งที่อาจารย์จะเพิ่มไปก็คือสวิตช์ที่ชื่อว่า x5 นะครับ แล้วก็อาจารย์จะเอามันไปสั่งรีเลย์ที่ชื่อว่า M180 โอเค แล้วก็อาจารย์จะเอาสวิตช์ตัวนี้ที่ชื่อว่า M181 นะครับตัวหนึ่งแล้วก็ไปสั่ง output ที่ชื่อว่า Y0 นะครับ เราพิมพ์ไปได้เลย โอเคเนาะ อันนี้จะเป็นสัญญาณตัวที่ 1 ของอาจารย์นะครับ อีกตัวหนึ่งจะทำ 1 M181 นะครับ อ๋อโทษที M182 เนาะ แล้วก็เอาไปสั่ง Y1 นะครับ สุดท้ายจะมี M183 เนาะตัวสุดท้ายละ เอาไปสั่ง Y2 นะครับ โอเค จบ มีแค่นี้จันเขียนเพิ่มไป 4 บรรทัดนะครับ x5 สั่ง M180 สวิตช์ M181 ไปสั่ง Y0 สวิตช์ M182 ไปสั่ง Y1 นะครับ สุดท้ายสวิตช์ M183 ไปสั่ง Y2 เนาะ พอทำเสร็จปุ๊บไปที่แท็บ Convert นะครับ แล้วก็เลือก Online Program Change มันก็จะทำการแบบ Overwrite เข้าไปเนาะ เขียนทับนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตรงฝั่ง PLC เราไม่ได้ทำอะไรเยอะหรอก มันก็คือสัญญาณต่อตรงๆนี่แหละ เอาละ งั้นเดี๋ยวตรงฝั่ง GOT นะครับ เดี๋ยวจันแก้ GOT ก่อน GOT จะมีอะไรบ้าง จันก็จะ Copy ตรงนี้มาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้จัน double click เนาะ จันเปลี่ยนตรงนี้เป็น x เบอร์อะไรวะเนี่ย เบอร์ 4 มั้ง อ้าวเบอร์ 5 โทษที ขอดูโพยก่อน ทำอะไรลงไปวะเนี่ย ใช่นะครับ เบอร์ 5 ตอนนี้ต้องพิมพ์เป็น x 5นะครับ x 5ไปที่ text เนาะ จันแก้ตรงนี้เป็นปุ่ม go แล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้ไปเอาหลอดไฟมาใช้ครับ มันอยู่ตรง object อยู่ตรง lamp อยู่ตรง bit lamp นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ GOT คนที่เรียนด้วยกันมาก็ไวหน่อย ก็เลือกตรงนี้แล้วก็เลือกรูปร่างมันได้เลยนะครับเดี๋ยวจันจะใส่ตรงนี้แหละง่ายๆจันใช้ 3 หลอดเนาะจัน Ctrl C Ctrl V รอไว้ก่อนเลยครับ โอเค ดับเบิลคลิก ตัวนี้เลือกเป็น y 0นะครับ แล้วตรง text เนี่ย เดี๋ยวจารย์เขียนข้างล่างละกัน ตรงนี้เป็น well เป็นสัญญาณเชื่อมนะครับ ตรงนี้จะเลือกเป็น y 1แล้วก็ text เนี่ยจะเขียนข้างล่างนะครับ เป็น square โอเค สุดท้ายตรงนี้จะเลือกเป็น y 2สัญญาณ y 2นะครับ ตรง text เนี่ยจะเขียนข้างล่างว่าเป็น circle นะครับ วงกลม โอเค ฝั่งก็จันเสร็จละ พอทำทุกอย่างเสร็จนะครับ ให้ไปที่แถบ Tools แล้วก็เลือก Simulator เป็นอัปเดตนะครับ มันก็จะทำการเปิดตัวนี้ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเราลองเทียบสัญญาณไปที่ GOT ไปที่ PLC ดูนะครับ โอเค อันนี้ปุ่ม go มาแล้วนะครับ ปุ่ม go อันนี้ปุ่ม weld เนาะ weld จะลองหลอกสัญญาณโดยการ กด shift enter ก็ได้นะครับ นี่เนาะ มาละ กด shift enter อีกทีนะครับ เป็นการหลอกสัญญาณเนาะ ตัวนี้กด shift enter ไฟนี้มานะครับ กด shift enter สุดท้ายตรงนี้กด shift enter นี่มาแล้วนะครับ แล้วก็กด shift enter โอเค แปลว่าตอนนี้ฝั่ง PLC กับ GOT มันลิงก์กันแล้วนะ ทีนี้เราจะไปลิงก์กับฝั่ง robot ด้วยนะครับไหนๆก็มาละ 6 นาทีอยู่ เดี๋ยวเราทำไปเลยแล้วกันนะครับ เราไปที่โปรแกรม rttoolbox นะครับ โอเค ทำคล้ายๆเดิมเดี๋ยวจันปิดตรงนี้ก่อน เราไปดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะครับ IO Simulator นะ ของเดิมมีอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจันจะ map เพิ่มโดยการกด add ต้นทางของอาจารย์เนี่ยเป็น GX Simulator 3 นะครับ สัญญาณเนี่ยเป็นสัญญาณ M เนาะ อันนี้อาจารย์จะใช้เป็น 180 ใช่ไหมตามโค้ดของมัน เดี๋ยวขอดูโพยก่อนนะครับ <coughs> ใช่ 180 เนาะ เดี๋ยวจะ map ไปสัก 5 สัญญาณพอ ถึง 185 ก็พอนะครับ แล้วฝั่งปลายทาง destination จันเซตเป็น robot เนาะ รหัสก็จะเป็น 10080 นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น 10085 มันจะ auto ให้ ตรงนี้เราก็กดโอเคไป มันก็ทำการ map สัญญาณจาก PLC ไปที่ตัว robot เรียบร้อยละ ทีนี้เราต้อง map สัญญาณจาก robot กลับไปที่ PLC ด้วยนะครับ เรากดตรงนี้ add อีกหนึ่งรอบ คราวนี้ตัวนี้เราเลือกต้นทางนะครับ ให้เป็น RC1 แล้วสัญญาณตัวนี้ out นะครับ start เนี่ยเราพิมพ์ 10080 แล้วปลายทางชุดนี้เราพิมพ์ 10085 นะครับ มันจะเป็นสัญญาณ out ออกจาก robot แล้วตัวฝั่งปลายทางตัวนี้เราต้องเปลี่ยนให้เป็น simulator 3 นะครับ เราเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น M แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น 180 นะครับ ตัวนี้มันก็จะ auto ให้เป็น 185 โอเค เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ ดังนั้นแปลว่าตอนนี้เราจะ map ทั้งสัญญาณ in สัญญาณ out นะครับ ตรงแถวแถว M180 ถึง M185 เราใช้อยู่แค่ไม่กี่สัญญาณ เราก็เลยไม่ต้อง map เยอะนะครับ เราก็แค่นี้แหละ เสร็จปุ๊บเรากด save อีกรอบนะครับ เรา save ชื่อเดิมไปเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เรากด save มันก็คือการ save ทับไปเลยนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมเราก็ลองปิดตัวออฟไลน์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิด Simulator ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ติ๊กตัว robot นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างนี้ด้วย แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเค นะตอนนี้ เราทำการลิงก์มันละ เดี๋ยวเราจะไปเขียนโค้ดกันนะครับ เดี๋ยวไปเขียนกันที่คลิปหน้าละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณพวก input output นะครับ มีชุดคำสั่งอีกครับ 2-3 ตัวที่เราควรจะรู้จัก โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ